สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนรับเงินเข้า True Money Wallet จากการเล่นเกมในแอปตัวนี้เลยนะครับผมเพียงแค่เราดาวน์โหลดนะครับอย่างแรกนะครับผมสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับมากดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนที่คำว่า ID นะครับก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็สามารถใส่ตัวเลขตามนี้ได้เลยนั่นเองนะ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับ 12864779 นะครับเราจะได้นะครับผมเป็นธนบัตรมานะครับธนบัตรสีเขียวตรงนี้นะครับสามารถเอามาถอนเข้า True Money Wallet ได้ด้านบนเลยนั่นเองนะครับการถอนจะมี 2 แบบนั่นเองนะครับมีเป็นธนบัตรนะครับผมหรือว่าแบงก์ก็จะเป็นเหรียญตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับเห็นไหมครับทุกคนว่ามันจะถอนเข้า True Money Wallet โดยตรงเลยนั่นเองนะครับวิธีการหานะครับจากการที่เราเล่นเกมตรงนี้นะวิธีการเล่นเกมก็เกมเก็บเหรียญประมาณนี้นะครับเราก็ต้องนะครับผมเลื่อนให้มันตรงเหรียญด้วยนะครับให้มันเก็บให้มันโดนนะครับเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนเราผ่านด่านนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนเลยนะเห็นไหมครับทุกคนเราจะได้พวกชิ้นส่วนรถแล้วก็จะเป็นคะแนนตรงนี้มาเลยนะครับเอาคะแนนมาถอนได้เลยนะครับทุกคนใครที่ยังไม่มีแอปเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดตอนนี้กันเลยนะครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับแอปสร้างรายได้เสริมนะครับผมโหลดได้ที่นี่เป็นลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะ พอเรากดเข้ามาในลิงก์แล้วนะครับก็สามารถกดดาวน์โหลดตอนนี้ได้เลยนะครับทุกคนหรือว่าดาวน์โหลดด้านล่างนะครับกดไปเลยนะครับมันจะพาเราเข้าไปนะครับผมที่ Google Play Store นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน Google Play Store เลยนะครับผมไม่ใช่แอปหลอกลวงนะครับเพราะว่าสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับผมใน Google นั่นเองนะครับกดดาวน์โหลดแล้วก็กดเข้าไปเล่นได้นะ พอเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะให้เรานะครับผมทำการเข้าสู่ระบบก็เลือกเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผมมีทั้ง Facebook และ Google ตามที่ตัวเองสะดวกเลยนะ พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาแอปเล่นเกมนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับก็เป็นแอปเล่นเกมนะครับผมหาเงินเข้า True Money Wallet มาใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับจากการที่เราทำภารกิจหรือว่าเล่นเกมเก็บคะแนนต่างๆนะครับสำหรับการถอนนะครับก็จะมีคะแนนธนบัตรนะครับผมแล้วก็จะมีคะแนนเหรียญตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมถอนเข้า True Money ได้นะครับทุกคนเห็นไหมครับแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะแนะนำทุกคนนะครับให้ทุกคนมากดที่ตรงนี้นะครับคำว่า ID นะครับและเป็นรูป30กดเข้าไปเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถใส่ตัวเลขตามนี้ได้นะครับ 12864779 นี่นะครับทุกคนใส่ตามนี้นะครับเราจะได้อยู่ที่30ธนบัตรนะครับตรงนี้ได้เฉพาะคนที่ใส่และดาวน์โหลดมาใหม่เท่านั้นนะครับเป็นกิจกรรมนะครับผมของทางเขานั่นเองนะครับตรงนี้ผมแนะนำเลยนะครับหลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วเราก็จะได้ธนบัตรนะครับสามารถนะครับผมเอามาถอนแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เช่นกันนะครับแล้วสำหรับแอปตัวนี้นะครับวิธีการเล่นเกมมากดเริ่มเกมตรงนี้นะครับทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับการเล่นเกมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับสามารถนะครับผมเลื่อนแบบนี้แล้วก็เก็บคะแนนเหรียญไปนะครับก็สำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับผมชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่ก็ดีเลยนั่นเองนะครับ วิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเล่นเสร็จจนผ่านด่านชนะแล้วเราก็จะได้เป็นคะแนนมาเห็นไหมครับทุกคนตรงนี้กดยืนยันเพื่อรับได้เลยนะครับ เห็นไหมครับทุกคนว่าเราจะได้มาแล้วนะครับผมตรงนี้เราก็สามารถนะครับผมเก็บสะสมเพื่อใช้ในการถอนได้นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นแอปมาใหม่ล่าสุดผมแนะนำให้ทุกคนมาทำเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีภารกิจต่างๆนะครับ พวกด้านล่างตรงนี้กดเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับผมเล่นสะสมนะครับผมผ่านด่านนะครับ เราก็จะได้นะครับผมรับเป็นแบงค์คะแนนนะครับผมตรงนี้ไปนั่นเองนะครับ เล่นผ่านจนระดับ 5 นะครับ ก็จะได้นะครับผม 50 คะแนนประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นงานรายวันนะครับ ตรงนี้กดเข้ามาดูได้นะครับ ตรงนี้งานประจำวันนะครับ เราก็สามารถนะครับผมเข้ามาเล่นได้นะครับ มันจะ reset นะครับผมหลัง 24 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ ทุกคน ก็จะมีนะครับผมดูวิดีโอนะครับผมหรือผ่านระดับหรือว่าเวลาออนไลน์ตรงนี้นะครับ ก็สามารถมาทำได้นะครับผมตรงนี้ก็ใครที่นะครับผมชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่ก็ดีเลยนั่นเองนะครับ เป็นแอปมาใหม่เลยนะ แล้วนะครับผมก็จะมีงานโต้ตอบนะครับสำหรับงานโต้ตอบมากดที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะ กดเข้าไปนะครับ มันจะมีนะครับผมพวกโฆษณาให้เรานะครับผมดูนะครับ เราก็พยายามเปิดทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องไปเล่นนะครับ ทุกคนก็ดูนะครับผมให้ตรงนี้มันเต็มหลอดดูนะครับ ถ้ามันเต็มหลอดเราก็จะได้คะแนนตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะ นี่เห็นไหมครับ ทุกคนว่ามันจะเพิ่มเรื่อยๆนะ เห็นไหมครับทุกคนถ้าเราทำภารกิจเสร็จเราก็จะได้เป็นคะแนนตรงนี้มา เราก็สามารถมาเก็บสะสมเห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ด้านบนเราก็สามารถใช้ในการถอนได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนสำหรับแอปมาใหม่ในตอนนี้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับ แล้วก็รีบมาทำได้เลยนะ แต่สำหรับใครนะครับผมที่งงนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเพื่อนให้เราทำด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับ เพียงแค่เรานะครับผมทำการก๊อปสำเนาตรงนี้นะครับผมเป็นรหัสของเรานะครับ ไปเพิ่มเพื่อนใน Facebook ของเขานะครับ ทุกคนแล้วก็ส่งไปนะครับผมทางแชทนะครับ เราก็จะได้รับนะครับผมเป็นรางวัลเพิ่มเพื่อนของฝ่ายบริการสามารถมากดรับตรงนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะปลดล็อกให้เรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้มาทำนั่นเองนะ